สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำกล่องอะไหล่ลิ้นชักนะ คือเวลาที่เรามีของกระจุกกระจิกนะ <laughs> ของเก็บนะ อย่างบางทีถ้าเป็นพวกอะไหล่เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเป็นพวกเวลาที่เราทำงาน พวกเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะไหมหรือว่า มันใช้เก็บของได้เยอะมากเลยนะ และสามารถหิ้วได้ด้วยนะ คือมันก็จะมีแบบทั้งหิ้วได้แล้วก็แบบเป็นผนังนะ มันก็มีหลายสีหลายแบบนะ แล้วก็ช่องเก็บนะ ก็มีหลายแบบนะ สามารถดูในตะกร้าด้านล่างได้นะ สำหรับช่องเก็บนะทุกคนมันยาวมากนะ เราสามารถแบบว่าเหมือนความยาวของที่เก็บนะ ใส่คัตเตอร์ได้อันนึงเลยนะ ความยาวนะที่จะเก็บนะ มีทั้งแบบว่าเป็นลิ้นชักนะคะ แบบยาวๆเลยนะ คือถ้าเราจะเก็บแบบโอ้โหท่อเหล็กท่ออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอุปกรณ์ช่างอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกอะไรไขควงอะไรเงี้ย มันจะเป็นช่องยาวๆเลยนะ สามารถใส่อุปกรณ์ได้เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือ มันหาง่ายนะ คือเวลาที่เรามองจากข้างนอกก็ยังเห็นเลยนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ หรือเราอาจจะเขียนป้ายติดเอาไว้ก็ได้นะ ความยาวนะ ใส่รีโมทได้ทั้งอันเลยนะ เห็นไหมความยาวของลิ้นชักนะ มันจะไม่ใช่แบบเป็นของสั้นๆนะ ดูจากด้านข้างก็จะเห็นนะ สำหรับกล่องลิ้นชักอะไรเนี่ยนะ อะไร <laughs> แบบมีลิ้นชักเนี่ยนะ มีหลายแบบนะ สามารถเลือกได้นะ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะ จะเอาแบบเป็นติดผนังหรือว่าจะเอาแบบหิ้วได้นะ สะดวกมากเลย